4 ชุดในค่ำคืนนี้นะครับ
เสวนานี้ครับผ่านไป
เราทำเวลาได้ดีนะครับทำเวลาได้ดี
ครับ ถูกต้องครับ
ครับทำเวลาได้ดี เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ครับเชิญครับพร้อมกัน คุณครูผู้ฝึกสอนอยู่ไหน ครูมาไหมเรียนเชิญคุณครูมาถ่ายภาพพร้อมกันก่อน ท่านผู้อำนวยการกลับไปยัง เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการครับผอ.ครับเรียนเชิญครับ พอเราเดินทางผอ.คุม2โรงเรียนนะครับรักษาการ2โรงเรียนโรงเรียนบ้านบ่อโพงแล้วก็โรงเรียนวัดหนองหว้า
แล้วก็หลังจากจบชุดนี้ครับเดี๋ยวเราจะมีการมอบเงินนะครับให้กับคุณครูทั้ง4 โรงเรียน
ใช่ใช่ครับใช่ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการครับ ขอบพระคุณมากเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่พรเทพครับได้มอบของ ที่ระลึกให้กับน้องๆของเรานะครับก็ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับ
ครับ
ก็ขนมทั้งหมดนี้200ชิ้นนะครับได้รับความอนุเคราะห์จาก ท่านสมบูรณ์พามคำนะครับท่านที่ปรึกษาและ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองขนาน
ได้ตังค์เยอะจะไปเรียนบ้านล้มแล้วอ่ะ จะไปเรียนบ้านล้มกินแล้ว
ผู้ใหญ่พรเทพครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่พรเทพเป็นผู้มอบ
โอเคครับ รับมอบครับรับมอบของครับคือขนมนะครับ นะ ซึ่งหลังจากจบชุดนี้ครับก็เรียนเชิญฝ่ายจัดนะครับคณะกรรมการขึ้นสู่เวทีครับ
ครับผมเรียนเชิญ
พร้อมจะ ที่จะมอบนะครับ
ฝ่ายปกครองนะครับ
เรียนเชิญพี่ครับเรียนเชิญครับ
ทั้งสองฝ่ายเรียนเชิญทุกท่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งที่ด้านบนเวทีครับ
รวมถึงผู้บริหารครับรวมถึงสมาชิก
เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่